คลิปนี้ได้รับการสนับสนุนจากเรือจิโร่เติมเงินได้ทุกแพ็คในเกมถูกกว่าเติมเองมั่นใจปลอดภัยสนใจเติมเงินแพ็กเกจไหนสามารถสอบถามได้เลยที่ inbox ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปคลิกเลย หมายเหตุราคาบางช่วงอาจจะมีการปรับขึ้นลงตามทุนในช่วงเวลานั้นๆลูกค้าสามารถทำการสอบถามราคาก่อนทำการเติมเงินได้ทางเพจจะพยายามทำราคาให้ดีที่สุด กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักนะครับอยู่กับผม HotspringCat กับเกม Artery Gear Fusion วันนี้ก็จะมารีวิวในส่วนของกิจกรรมและก็ตู้กาชาของ Atelier Ryza นะครับโดยคลิปนี้จะเน้นในส่วนของกิจกรรม part หนึ่งและก็ตู้ของไลซ่าเป็นหลักนะครับ หลักๆแล้วครับผมนะตอนนี้ตู้ของไลซ่าครับผมก็เข้ามาให้ทำการเปิดกาชากันเรียบร้อยแล้วครับโดยเราจะสามารถเปิดกาชาได้ครับผมนะมีสองวิธีก็คือหนึ่งใช้ตั๋วนะครับผมนะซึ่งตั๋วเนี่ยก็ใช้ตั๋วแดงสิบใบนะครับผมนะ ทำการแลกตั๋วมาหนึ่งครั้งนะครับซึ่งตั๋วนี้เนี่ยจะสามารถใช้เปิดได้ทั้งสองตู้เลยครับผมนะไม่ว่าจะเป็นตู้ของไลซ่าหรือตู้ของไลล่าในอนาคตที่จะเข้ามานะครับนะเราสามารถใช้ตั๋วแดงครับผมนะมาทำการแลกได้โดยต้องใช้สิบตั๋วแดงครับผมนะทำการแลกเป็นตั๋วทองหนึ่งใบนะครับโดยหนึ่งตั๋วอ่าหนึ่งตั๋วทองหนึ่งใบเนี่ยสามารถเปิดได้หนึ่ง multi หรือก็คือสิบตู้ด้วยกันเองนะครับนะโดยเราสามารถที่จะไปที่ร้านค้านะครับผมนะจะมีให้ทำการเอาตั๋วครับผมนะตั๋วนะครับผมนะแลกจากตรงนี้ได้เลยนะครับอ่ามาที่ร้านค้านะครับผมนะแล้วก็มาแลกตรงนี้ได้เลยนะ ถึงถ้าเกิดใครครับผมนะแลกไม่ได้ก็แปลว่าตั๋วยังมีไม่ถึงสิบใบนะครับผมนะต้องใช้สิบใบครับผมนะถึงจะสามารถแลกได้หนึ่งครั้งนะครับ อ่าโอเคนะ ต่อมาครับผมนะก็คือเพชรนะครับผมนะจะใช้ทั้งหมด หนึ่งพันแปดร้อย เพชรครับผมนะตรงส่วนนี้ในการเปิดหนึ่งตู้ multi นะครับอ่ะ ซึ่งแน่นอนครับผมนะในการเปิดเนี่ยจะเป็นการสะสม stage นะครับผมนะก็คือจะแบ่งเป็น stage stage ไปครับซึ่ง stage ที่เก้านะครับผมนะก็จะได้ในส่วนของการันตีตัวละครนะครับผมนะตู้ของไลซ่านะครับเมื่อสะสมครบ stage เก้าขึ้นมา stage ก็จะวนกลับมาที่ stage หนึ่งใหม่ทีนึงนะครับ อ่ะซึ่งแต้มสะสมครับผมก็จะสะสมออกมาทางขวาฝั่งนี้เรื่อยๆครับอ่าซึ่งแน่นอนครับผมนะพอสะสมครบเนี่ยเราก็สามารถกดครับผมเพื่อรับของรางวัลตรงส่วนนี้ได้นะครับตรงส่วนนี้นะไม่สามารถสะสมได้ถ้าหมดแล้วก็คือหมดเลยกดปุ๊บคือใช้ของปั๊บทันทีนะครับ และด้านขวามุมมุมขวานี้จะแยกกันนะครับผมนะฝั่งถ้าเกิดตู้ของไลล่าเข้ามาก็จะมีฝั่งของไลล่าแยกต่างหากนะดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดฝั่งนี้นะครับผมมีอยู่แค่นี้นะครับผมฝั่งของไลล่าก็จะแยกกันโดยสมบูรณ์นะฝั่งของไลซ่าก็เหมือนกันนะครับแยกโดยสมบูรณ์กับไลล่าเหมือนกันนะ อ่ะโดยมาดูครับผมของแต่ละอย่างมีอะไรบ้างนะครับผมนะอ่ะ แบตเตอรี่ energy นะครับผมนะชิ้นส่วน up ปลดล็อกอุปกรณ์นะครับนะอาวุธประจำตัวนะครับผม chip up นะครับนะแล้วก็ชิ้นส่วนปลดล็อกอาวุธประจำตัวนะครับอ่าแล้วก็ชิป up นะครับ chip up skill นะครับผมนะอ่าแล้วก็เค้กนะครับผมแล้วก็วัตถุดิบครับผมใช้ในการ up level อ่าอุปกรณ์นะครับอาวุธประจำตัวแหละหลักๆ แล้วก็ตัวของไลซ่าครับนะก็ประมาณนี้นะครับของที่ให้มานะครับอ่ อันนี้น่าจะพอเข้าใจครับผมในส่วนของการขั้นตอนในส่วนของการกดกาชาแล้วนะครับการกดกาชามีโอกาสครับผมนะที่จะได้ตัวของไลซ่านะครับผมนะนอกจากตัวการันตีด้วยนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าถ้าเกิดใครโชคดีเปิดได้ก่อนก็โอเคตัวของไลซ่าครับผมนะถ้าเกิดเป็นไปได้เนี่ยก็อยากให้ได้อย่างน้อย อาร์ หนึ่ง ขึ้นไปนะถ้าเกิดใครโชคดีเปิดได้ตัวก่อนที่การันตีครับผมนะแนะนำว่าถ้าเกิดเปิดประมาณสัก stage ห้า stage หก stage เจ็ดประมาณนี้อ่ะยอมเปิดต่อเพื่อเอาการันตีและ up rank นะครับผมนะให้ตัวของไลซ่าขึ้นมาเป็นอ่า rank หนึ่งนะครับผม อาร์ หนึ่ง เนี่ยเราจะได้ในส่วนของโบนัสเพิ่มใน critical ให้กับปาร์ตี้นะครับแต่ถ้าเกิดใครโชคดีเปิดตั้งแต่ roll แรกอันนี้ก็ตัวใครตัวมันคิดเองกันละกันนะครับแหม่โชคดีเหลือเกินเห็นแล้วอิจฉาทางนี้โดนการันตีอ่ะโอเคนะครับอันนี้คือในส่วนของกาชานะครับผมนะต่อไปเรามาพูดถึงในส่วนของอีเวนต์นะครับผมนะ อีเวนต์ครับผมจะแบ่งเป็นทั้งหมดหลายๆส่วนนะครับผมนะขอเริ่มจากการลงด่านก่อนนะครับด่านนะครับผมนะจะมี stage chapter ครับผมทั้งหมดสาม chapter นะครับนะซึ่งแน่นอนครับผมนะด่านที่เหมาะกับการฟาร์มมากที่สุดครับผมก็คือด่าน อี เอ็กซ์ สาม นะครับเพราะด่าน อี เอ็กซ์ สาม เนี่ยเราจะได้มานะครับผมนะ จ่าย ยี่สิบ นะครับผม Energy ครับผมนะแต่จะได้อ่าหุ่นยนต์แมวนะครับผมอันนี้ สี่สิบ ต่อรอบนะครับผมนะสี่สิบ ต่อรอบก็ถือว่าเยอะมาก และก็ด่านก็ไม่ยากเกินไปนะครับผมนะเราสามารถจะพาหุ่นมาฟาร์มตรงนี้ได้นะครับอ่าอันนี้ครับผมนะซึ่งจะแบ่งเป็นสอง part นะครับผมนะโดย part หนึ่งครับผมนะก็จะอยู่ตรงนี้นะครับส่วน part สองมาเมื่อไหร่มาตอนตู้ของไลล่าเข้านะครับผมนะซึ่งตู้ไลล่าเข้ามาเนี่ยก็จะแบ่งแบ่งแยกเป็น part อีกต่างหากเลยจะไม่เกี่ยวข้องกับพอร์ต part ตรงส่วนนี้ของได้มาก็จะแยกกันด้วยครับผมนะ part หนึ่งนะครับผมนะจะได้ในส่วนของหุ่นยนต์แมวนะครับนะหุ่นยนต์แมว part สองครับผมนะก็จะเป็นอยู่ตรงนี้นะครับผมนะหน้าตาของ part สองก็จะประมาณนี้นะครับ อ่านี่คือหน้าตา part สองนะ อ่านะครับผมเห็นไหมหน้าตา part สองจะไม่เหมือนกันนะครับเห็นไหมจะไม่เหมือนกันจะเป็นฉากมืดๆนะครับผมนะและจะแยกกันโดยสมบูรณ์และก็จะมีแค่สอง chapter เท่านั้นนะครับและของที่ได้มานะครับผมนะจะไม่เหมือนกันด้วยอ่าดังนั้นของที่ได้มาจะไม่เหมือนกันครับผมของ chapter สองจะเป็นตั๋วฟ้านะครับผมนะซึ่งเป็นตั๋วเอาไว้ฟาร์มบอสนะครับนะฟาร์มกิจกรรมฟาร์มบอสนะ อ่าซึ่งบอสตรงส่วนนี้ยังไม่เปิดครับผมนะมันจะเปิดในส่วนของ part สองเข้ามาก่อนนะ และพอบอสอยู่ไหนนะครับผมบอสอยู่ตรงนี้นะครับนี่เลยนะตรงนี้นะครับผมนะยังไม่เปิดนะครับแต่หน้าตาด่านบอสครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อ่านี่นะครับนะนี่คือหน้าตาของด่านบอสครับโดยบอสนะครับผมนะเราจะต้องใช้ตั๋วฟ้านะครับผมในการฟาร์มซึ่งตั๋วฟ้าเนี่ยเราจะสามารถฟาร์มได้ก็คือในส่วนของอีเวนต์ part สองครับผมด่านทั่วไป part สองเมื่อกี้นะครับผมฉากมืดๆเมื่อกี้แหละนะอ่าพอฟาร์มได้ปุ๊บเนี่ยเราก็จะได้ผลึกนะครับผมมานะครับผมนะผลึกสีแดงตรงส่วนนี้นะครับ อ่ะก็เพิ่มเติมนิดนึงครับผมนะถ้าบอสเปิดเมื่อไหร่ครับผมนะแนะนำให้มาลงระดับ อี เอ็กซ์ ให้ได้ครับผมนะเพราะว่า อี เอ็กซ์ เนี่ยเราสามารถฟาร์มได้แค่วันละครั้งเท่านั้นนะครับถ้าเกิดใครไม่รีบมาฟาร์มตรงส่วนนี้ก็น่าเสียดายนะเราจะเสียสิทธิ์ไปนะครับพอเราฟาร์มระดับ อี เอ็กซ์ เสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็มาฟาร์มระดับ Adventure ต่อนะซึ่ง Adventure เนี่ยสามารถฟาร์มได้เรื่อยๆนะครับใช้ตั๋วเท่ากับนะเท่ากับระดับ อี เอ็กซ์ เลยแหละแต่ อี เอ็กซ์ เนี่ยคือมันเสียสามสิบแล้วมันได้ของเยอะนะครับดังนั้นอย่างที่บอกนะถ้าเกิดอยากจะคุ้มๆจริงๆนะครับผมก็มาฟาร์มกันที่ระดับ อี เอ็กซ์ ครับผมนะอย่างน้อยลงละหนึ่งครั้งนะครับ อ่าแล้วก็ที่เหลือก็ไปฟาร์มระดับ Adventure นะระดับสีม่วงรองลงมานะครับ โอเคนะครับต่อไปครับผมนะพอได้ผลึกหินสีแดงขึ้นมาปุ๊บนะเราจะไปที่ไหนต่อมันจะอยู่ตรงนี้ครับผมนะผลึกหินสีแดงที่ได้จากการฟาร์มบอสตรงนี้นะครับผมนะเราจะมาตรงนี้ครับผมเป็นหม้อต้มนะครับเป็นหม้อต้มไว้กดกาชาโดยจะใช้ผลึกสีแดงนะครับผมนะในการสุ่มของนะครับโดยของที่ได้มานะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับอันนี้คือของนะ อ่ะเอารูปมาให้ด้วยนะครับผมรอบนี้นะครับอันนี้คือรูปนะครับออกมานะก็จะเป็น ปืนนะครับผมนะต้องบอกว่าเซตหกดาวดูดเลือดครับผมนะซึ่งถือว่าดีมากๆเลยโดยมันจะมีทั้งหมดหกรอบด้วยกันนะครับนะหกรอบด้วยกันใช้ผลึกแดงทั้งหมด หกพันหกร้อย นะครับผมนะในการสุ่มทั้งหมดหกรอบนะครับนะซึ่งก็แนะนำนะครับผมนะควรเอาให้ครบหมดเลย หกพันหกร้อย เอามาให้หมดนะครับ อืมฮึก็ มันจะมีแต่รอบนี้มีอะไรบ้างครับผมนะก็อย่างที่บอกครับผมมีเซตหกดาวนะครับผมนะเซตหกดาวหนึ่งชิ้นนะครับผมต่อหนึ่งรอบแล้วก็ ชิ้นส่วนปลดล็อกอุปกรณ์อาวุธประจำตัวชิป up skill นะครับผมแล้วก็ขวดยาเขียวครับผมที่ใช้ในการ up level อาวุธประจำตัวเช่นเดียวกันนะครับอ่าก็ถือว่า เอามาให้ครบอย่าให้เหลือนะฟาร์มให้เรียบเลยนะครับ อ่าฮะ อันนี้ก็คือในส่วนของแนวทางการฟาร์มนะครับและเช่นเดียวกันนะครับผมนะแต่ละอันเนี่ยมันก็จะมี quest ครับผมประจำวันด้วยนะครับซึ่ง quest ประจำวันเนี่ยตรงส่วนนี้อันนี้ง่ายๆครับผมแค่ลงด่านอีเวนต์นะครับผมนะสามครั้งต่อวันนะครับผมเราก็จะได้ชิ้นส่วนปลดล็อกอุปกรณ์ประจำตัวของคลอเดียนะครับผมมาและเช่นเดียวกันนะครับผมนะ achievement นะครับผมตรงส่วนนี้ก็ลงไปเรื่อยๆอันนี้ไม่ค่อยมีปัญหานะปกติแค่เราลงธรรมดานี่ก็เหลือเฟือแล้วนะครับเนี่ย อ่านะครับผมแค่เราลงธรรมดาตรงนี้ก็เหลือเฟือแล้ว อ่านะครับ อ่าลงมาให้เรียบร้อยครับนะ มีคำถามตามมากันเยอะครับผมว่าพี่ครับผมสรุปตอนนี้ควรฟาร์มไหมนะครับนะอย่างที่อธิบายไปเมื่อกี้นะครับผมนะในส่วนของด่านตรงส่วนนี้นะครับมันจะแยกกันโดยสมบูรณ์นะครับผมนะ part หนึ่งกับ part สองนะครับผมนะ part หนึ่งจะได้หุ่นยนต์แมวนะครับผมส่วนนี้นะ part สองนะครับผมจะเป็นตั๋วฟ้านะครับผมนะเอาไว้ลงบอสนะครับผมนี่ตั๋วฟ้าเอาไว้ลงบอสตรงนี้ดังนั้นเนี่ยก็ต้องบอกเลยครับว่า ฟาร์มได้ก็ฟาร์มไปเลยก็ได้ครับผมนะแต่ก็ไม่ต้องอัดหนักนะก็ได้นะครับเพราะว่ายังไงเราก็ต้องมาลง part สองอยู่ดีนะครับผมนะลง part สองเพื่อเอาฟาร์มตัวบอสพึ่งฟาร์มตัวบอสเนี่ยมันจะไม่ drop ไอหุ่นแมวนี้มานะดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดช่วงต้นนะครับผมใครอยากจะเอาของในร้านค้าก็ฟาร์ม part หนึ่งไปก่อนได้เลยนะครับอ่าใครอยากหาของอะไรนะครับผมนะก็มาที่ร้านค้านะครับผมนะแล้วก็ทำการแลกของไปก่อนก็ได้นะครับเอาที่ระดับที่พอรับได้ก็แล้วกันถามว่าอะไรที่ควรแลกได้นะครับผมนะก็อย่างแรกก็คือหนึ่งนะครับผมก็คือชิปนะครับผมชิปอัพอาวุธของคอเดียไอชิปอัพ skill ของคอเดียนะครับผมนะมันจะเป็นสีฟ้านะครับอ่ะปลด อุปกรณ์ปลดล็อก rank นะครับผมนะของตัวคอเดียนะครับแล้วก็ปลดล็อกอุปกรณ์อาวุธประจำตัวของคอเดียของไลซ่าของไลล่านะครับตรงส่วนนี้อ่าแล้วก็ขวดยาเขียวครับผมอันนี้ใช้ไว้อัพนะครับอันนี้ก็ background ด้านหน้านะครับผมนะก็ความสวยความงามแล้วก็สุดท้ายก็คือเพชรนะครับหลักๆที่เขาจะเอากันก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะถามว่าพี่ครับผมจะเอาพวกนี้เพิ่มได้ไหมอ่ะอย่างที่บอกไปนะครับผมนะว่า part หนึ่ง part สองมันแยกกันอยู่แล้วนะมันแยกกันต่างหากในการฟาร์มนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดตอนหลังที่คุณจะมาฟาร์ม part สองขึ้นมาเนี่ยแน่นอนว่าตอนนั้นหุ่นแมวคุณจะขาดทุนจะไม่เหลือนะก็คือจะไม่มีเวลามานั่งฟาร์มถ้าเกิดจะมาฟาร์มตรงส่วนนี้เพื่อเอาหุ่นยนต์แมวเพื่อแลกของไปก่อนก็ได้นะแต่ให้ระวังนะครับผมในเรื่องของขวดนะครับนะต้องมั่นใจว่ามีพอไว้ฟาร์มนะครับผมไว้ฟาร์มรอบสองนะครับผมไว้ฟาร์ม part two ด้วยเพราะว่าอย่าลืมว่าของ part two นะครับผมมันเป็นของที่ดีมากนะ อ่าของ part two นี่ก็คืออุปกรณ์หกดาวนะครับคือเราต้องมั่นใจว่าเราสามารถมีขวดพอไว้ฟาร์มเพื่อเอาไอหินแดงเนี่ยไอหินแดงอันเนี้ยครับผม หกพันหกร้อย อันนะครับนะต้องมีให้พอแค่นั้นแหละครับผมถ้าเกิดเรามั่นใจว่าเฮ้ยเรามีขวดมากพอไว้ฟาร์มไอขวดเนี่ย หกพันหกร้อย อันนะครับผมนะก็แค่นี้ก็ถือว่าเหลือเฟือแล้วนะครับ อ่ะ โอเคครับผมอันนี้ก็เป็นในส่วนของแนวทางการเล่นกิจกรรมรอบนี้นะครับคำถามต่อมานะครับผมนะก็คือตัวละครแจกจากคลอเดียนะครับคลอเดียนะครับผมนะจะเป็นตัวละครที่แจกมาจากอีเวนต์รอบนี้มีคนถามกันมาเยอะว่าพี่ครับตัวเนี้ยมันฟาร์มมันใช้จริงได้ไหมสามารถอัพได้หรือเปล่าตัวเนี้ยง่ายๆครับผมนะแค่ปลดล็อก part หนึ่งนะครับผมเราก็จะได้ตัวของน้องแกมาใช้ทันทีและทำการอัพของอัพนู่นได้ตามสบายครับผมนะเป็นตัวละครที่เก่งและก็อย่างที่บอกครับผมสกง skill ก็ใช้ชิปแยกต่างหากนะครับนะใช้ชิปแยกต่างหากไม่นับในส่วนของตัวของไลซ่ากับไลล่านะครับจะเป็นชิปสีฟ้านะตรงข้ามกับพวกสายของไลซ่ากับไลล่าที่ใช้ชิปร่วมกันในการอัพอาวุธนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครที่เป็นสายที่สายฟรีนะครับผมนะก็ให้ระวังในเรื่องของการอัพ skill ด้วยนะครับผมไม่ใช่อัดหมดไปด้วยนะไม่งั้นเสียดายเดี๋ยวไม่มีพอนะครับนะ โอเคครับผมอันนี้ก็เป็นแนวทางในการฟาร์มกิจกรรมรอบนี้แบบคร่าวๆนะครับผมนะก็น่าจะตอบคำถามสำคัญสำคัญครบเรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะหวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์หากชอบคลิปแนวนี้ฝากกดไลค์กด subscribe ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องเราด้วยนะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับ